คือต้องบอกก่อนเลยว่าผิวคิมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก่อนหน้านี้คือแบบก็จะเป็นอุดตันก็จะเป็นสิวง่าย เป็นผิวแพ้ง่ายเป็นแป๊บเดียวก็เป็นผดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าตั้งแต่มาใช้ SEWA เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยหน้ามันกระฉับใสขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
โอ
คือพอพี่วุฒิส่งของมาให้เรา
้
test ตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คือแบบพอใช้ปุ๊บเรารู้สึกได้เลยว่าแบบตื่นมาอีกวันนึงเฮ้ยมันรู้สึกรูขุมขนเล็กลง
ค่ะ
แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นทาอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะหนักไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าพอทาปุ๊บมันซึมไวมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าตัว แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ SEWA Age White เซรั่มนั่นเองค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นเซรั่มที่ ดีมากใช่ไหมคะในขณะนี้
ดีมากๆเลยค่ะคือคิมใช้มาประมาณปีนึงแล้วค่ะแล้วรู้สึกได้เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าผิว
ใช่ไหมคะ
You know I told you very soon. You be right in my deepest darkest time. You my silver when I fall. And you made a thing I can't.
ได้เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าผิวคิมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก่อนหน้านี้คือแบบก็จะเป็นอุดตันก็จะเป็นสิวง่าย เป็นผิวแพ้ง่าย เป็นแป๊บเดียวก็เป็นผดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าตั้งแต่มาใช้ SEWA เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยหน้ามันกระฉับใสขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
โอ
คือพอพี่วุฒิส่งของมาให้เรา
้
test ตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คือแบบพอใช้ปุ๊บเรารู้สึกได้เลยว่าแบบตื่นมาอีกวันนึงเฮ้ยมันรู้สึกรูขุมขนเล็กลง
ค่ะ
แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นทาอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะหนักไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าพอทาปุ๊บมันซึมไวมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าตัว แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ SEWA Age White เซรั่มนั่นเองค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นเซรั่มที่ ดีมากใช่ไหมคะในขณะนี้
ดีมากๆเลยค่ะคือคิมใช้มาประมาณปีนึงแล้วค่ะแล้วรู้สึกได้เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าผิว
ใช่ไหมคะ